俺はソーマ、クシナダ・ソーマ、イザヨイのエージェントです。この力があれば少しでも先輩の役に立てるはず。
みんな無事に下船できてよかったですね。
ああ、まずは第一段階クリアってところかな。本番はこれからだ。
俺は東見三四郎、東の暁旅団というレジスタンスのリーダーだ。
これまでの抵抗活動お疲れ様でした、東見さん。僕たちはエージェントペンデュラム、特務機関のものです。
ありがとう。君、名前は？俺はソーマ、クシナダ・ソーマ。ソーマ。しからばしからばしからば、俺たちは七種の傭兵だ。あんたたちをぶっ潰す。
コードギアス反逆のルルーシュ Lost Stories。に応える時だ。俺は魔王として
เอาละฮะตั้งแต่เราได้ดู PV เนื้อเรื่ององค์ที่
C2 と共に歩んでいく。
5 ในบทที่ 2 นะฮะ จริงๆข่าวแพทเนี่ยมันมาตั้งแต่บ่ายโมงของวันที่ 29 แล้วล่ะ แต่ว่าตัวคลิป PV เนี่ยต้องรอถึง 4 โมงกว่านะฮะ 4 โมง 5 โมงอ่ะกว่าจะออกมานะฮะ ก็เลยทำให้ทำคลิปช้าไปนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร ทีเนี้ยหลังจากที่ได้ดู PV แล้วเนี่ย มันมีอย่างแรกที่ทำให้ผมอึ้งอยู่ ตั้งแต่วิแรกเลยนะ วินาทีแรกก็คือ ไอหุ่นตัวของโซเกสึนิชิกิเนี่ย จริงๆมันเป็นการผสมผสานระหว่าง โซเกสึที่เรารู้จักกันใช่ไหมรุ่นแรกใช่ป่ะ แล้วก็มีการใช้ ชิ้นส่วนของคุเมเข้ามาด้วยนะฮะ ผมก็แปลกใจอยู่ว่าโล่เนี่ยมันน่าจะปล่อยคลื่นกระแสสายฟ้าฟาดได้หรือเปล่าวะ สรุปมันปล่อยได้เว้ย เพราะว่าไอตัวคุเมโซเกสึเนี่ยมันเป็นร่างที่ พัฒนาสูงสุดแล้ว ไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะมีต่อยอดอีกไหม แต่ทีเนี้ยพอเป็นโซเกสึนิชิกิผมแอบหวังลึกๆว่า มันอาจจะมีการพัฒนาอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง สิ่งที่ทำให้ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คือ เงานางินาตะเนี่ยมันเปลี่ยนไปครับ เพราะว่าปกติแล้วเงานางินาตะที่ ไอมาริโอใช้อ่ะมันจะเป็นดาบเลื่อยเนาะ อันนี้มันออกแนวเหมือนของแลนสล็อตมากกว่า ก็เลยต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าไอตัวโซเกสึนิชิกิเนี่ยมันจะมีร่างพัฒนาต่อยอดเพิ่มเติมในอนาคตไหม ก็รอลุ้นกันในอนาคตแล้วกัน โอเค เดี๋ยวกลับเข้าสู่ช่วงแคมเปญในเรื่องก่อน แคมเปญในเรื่ององค์ที่ 5 ในบทที่ 2 เนี่ย ก็จะเหมือนที่ผ่านมานะครับ ก็คือมี แคมเปญ ระยะเวลาที่จำกัดอย่างเช่น เล่น เนื้อเรื่องเนี่ยเราจะใช้ stamina เพียงครึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง R1 R2 โรซิโลเฮนภาคคืนชีพ องค์ที่ 4 แล้วก็องค์ที่ 5 เนี่ยเราก็จะได้ ใช้ stamina เพียงครึ่งเดียวเลยนะก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับคนที่เล่นใหม่หรือว่าคนที่รอเล่นอย่างผมเนี่ย แบบเกือบเดือนนะ กว่าเนื้อเรื่องจะมา ก็คือเนื้อเรื่องช่วงหลังมันนี้มันจะมาช่วงปลายเดือนเนาะก็ ถือว่าโอเคอยู่นะฮะใครที่อยากจะมาปั้น ID ในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันจะใกล้ช่วงครบรอบเกมแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีภารกิจแคมเปญ จำกัดเวลาที่ว่าถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องบทล่าสุดครบทุกอย่างและเล่นด่าน battle ครบเล่นเนื้อเรื่องครบอะไรแบบเนี้ยก็จะได้อีก 1,000 เพชรนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเนื้อเรื่องย่อยฟัง แบบสรุป โดยรวมแล้วกัน ก็คือ3บรรทัดแรกนะจะพูดถึง แอชกับโรเซ่ที่มาจากกลุ่มทหารรับจ้างผู้ไร้นาม ก็คือได้ตอบรับคำขอจาก โมโนโนเบะแห่งกลุ่มทหาร7ดาวแฉกผมไม่แน่ใจว่าในซีรีส์เนี่ยใช้ชื่อกลุ่มนี้หรือเปล่านะแต่ว่า คำขอในเขาเนี่ยก็คือเป็นภารกิจให้ไปจัดการสองพี่น้องไวท์เคิร์ฟแห่งกลุ่มไอเบิร์ด ไอสองพี่น้องไวท์เคิร์ฟเนี่ยหลายคนอาจจะนึกไม่ออกหรืออาจจะ เคยได้ยินผ่านๆมันเป็นสองตัวร้ายตัวแรกของซีรีส์โรเซ่ครับที่ เคยเป็นลูกน้องของพ่อซากุยะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วภายหลังหักหลังฮะเข้ากลุ่ม นีโอบริเทเนียนั่นเอง ที่ผมจำได้ว่าตอนท้ายซีรีส์หมายถึงตอนที่1นะ ที่ว่าซากุยะเนี่ย ให้โอกาสสองพี่น้องไวท์เคิร์ฟแล้วว่า จะแปรพักเข้ามาช่วย ชาวญี่ปุ่นไหมสรุปก็ไม่ช่วยอยู่ดีนะครับวรรคที่2ที่มีทั้งหมด4บรรทัดจะพูดถึง มาริโอกับมายะนะครับ ได้ทำการปลอมตัวเป็นพยานที่มาสืบคดีหนึ่งก็คือ มาสืบคดีเกี่ยวกับ เมืองคลาเวได้ถูกจู่โจมโดยใครอะไรอย่างนี้ แล้ว ตัวของ มาริโอมายะเนี่ย ก็ได้สืบจนรู้ว่าเป็นกองกำลังของ นีโอบริเทเนียนั่นเอง ซึ่งคนที่นำทัพเนี่ยจะมีชื่อว่า กองกำลังชวัสคิง ตัวของวีนัสครอมเวลซึ่งหลายคนเนี่ย อาจจะคุ้นชื่อบ้างแล้วก็ไม่คุ้นชื่อบ้างเพราะว่าวีนัสครอมเวลเนี่ยมันเป็นตัวละคร original ของเกม แล้วก็เป็นตัวละครที่มีการเปลี่ยนชื่อแล้วเพราะว่า เมื่อก่อนน่ะตัววีนัสเนี่ยจะมีชื่อว่า Friday ก็คือตัวV2 Cloning ตัวเด็กอะนะแล้วก็โตเป็นหนุ่มปุ๊บก็เปลี่ยนชื่อเป็น วีนัสทันทีแล้วก็เราเพิ่งมารู้นามสกุลในภายหลังอะนะ ซึ่งตัววีนัสครอมเวลเนี่ยแหละเป็นคนที่นำทัพปิดกั้นโซนนี้ แล้วต่อมาเนี่ยก็มาถึงตัวเอกอีกคนหนึ่งก็คือตัวของคุนาชิดะโซมะนะครับที่ มาริโอมายะเนี่ยกว่าจะสืบคดีได้จนกว่าจะรู้ว่าผู้นำเป็นใครอะนะ แต่ตัวของคุนาชิดะโซมะเนี่ย แทบไม่ต้องสืบคดีเลยแค่ตัวเองเดินเล่นแล้วไปเจอเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่า วีนัส วีนัสที่สวนสาธารณะคลาเวนโดยบังเอิญ ซึ่งเอาจริงๆใน PV ผมก็คิดในใจแล้วว่าแม่งต้องเจอด้วยความบังเอิญแน่ๆแล้วก็จริงๆซะด้วยนะ อย่างที่บอกไปว่าโซมะเนี่ยเขามากับดวงจริงๆ คือต้องเล่านิดนึง โซมะเนี่ยเป็นตัวละครที่เวลาตัวเอกเจอทางตันทีไรนะแบบสื่อข้อมูลนั่นนี่แล้วเจอทางตัน ให้โซมะเดินเล่นที่ไหนก็ได้เดี๋ยวเขาเจอเบาะแสเองและเบาะแสก็เป็นคนพาไปเจอด้วย <laughs> เพราะว่าเหมือนเหตุการณ์ตอนองค์ที่4นั่นแหละนะอันนี้ก็ไม่ต่างกันอย่างที่บอกคือโซมะกับไฟเดย์ สมัยก่อนนะมี โชคชะตาที่ผูกพันกันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ อันนี้ก็ไม่ต่างกันคือโซมะกับวีนัสเพราะว่าวีนัสเนี่ยก็คือไฟเดย์แหละแต่ เท่าที่ดูพฤติกรรมใน PV นะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวของวีนัสเนี่ยเขาจะจำโซมะได้หรือเปล่า หรือว่า จำได้แหละแต่ทำเป็นไม่รู้จักดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับในเนื้อเรื่องย่อถ้าให้ผมตีความสรุปเข้าใจง่ายๆเนื้อเรื่อง ไอ้บทที่2ของเกมเนี่ย จะใช้เนื้อเรื่องในซีรีส์ของภาคโรเซ่ในตอนที่1ครับ แล้วหลายคนจะถามว่า พี่แล้วทำไมตัวของซากุระที่ปลอมตัวเป็น องค์หญิงซากุยะมันลงตู้ก่อนวะ อ๋อมันเป็นเรื่องปกติ คือตัวละครที่มาก่อนเนื้อเรื่องอ่ะมันมีถมเถ มีตั้งแต่สมัยไหนและสมัย ตั้งแต่ R1 R2 มันกลายเป็นเรื่องปกติแล้วเหมือนประมาณว่าไอตัวละครตัวไหนที่มันจะมีบทบาทในตอนนั้นแล้วมีข่าวกุ่นน่ะเขาก็กลัวว่าไอตัวประกอบที่อยู่ในตอนนั้นไม่มีที่ลงตู้ไงเขาก็จะเอาไอตัวนั้นมาลงตู้ก่อนเสมอ ไอ้ที่น่าสงสารสุดใน R2 คืออะไรรู้ป่ะ V2 เว้ย V2 เนี่ยตายตั้งแต่บทที่8หรือเปล่าวะแต่กว่าจะลงตู้เนี่ย คือหลังบทที่10แล้ว <laughs> แล้วลงในอีเวนต์บอสกิลด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงตู้กาชากันนิดหนึ่งเป็น4ดาว2คนในตู้นะฮะ2ตัวละครเป็น double pick up ก็จะเป็นตัวของซากุระอะนะ ซากุระ ที่เป็น คิงไท4ดาวนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะมีการเพิ่ม รายละเอียดเพิ่มเติมคือปกติอะเวลาเราได้ตัวซ้ำ ใน ตู้อะนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามใช่ป่ะแต่เนี้ย ตัวของถ้าสมมติคุณได้ซากุระซ้ำมา สมมุตินะ คุณจะได้จี้ถึง20จี้เลยเพราะปกติเวลาเราได้ตัวซ้ำเราจะได้แค่15จี้เท่านั้น แต่ครั้งเนี้ยเพิ่มอีก5จี้ถ้าถามว่ามันดียังไงมันดีตรงที่เวลาคุณอัปเกรดก็ไม่ต้องมาเสียเวลาหา75จี้นึกออกไหมแค่สุ่มให้ได้ประมาณ4ตัวคุณก็สามารถ อัพตัวละครได้99แล้ว สุ่มหาตัวซ้ำให้ได้4ตัวนะ แต่ ส่วนตัวคือผมมองว่ามันเอามาแลกเสียเกลือได้ง่ายขึ้นนะก็ถือว่าโอเคอยู่แหละ ต่อมาเนี่ยคือตัวของคุนาชิดะโซมะที่เป็น เดี๋ยวผมขอดูประเภทนะบินไปเป็นแป๊บหนึ่งนะ เป็น ม้านะฮะเป็นม้านั่นแหละถูกแหละเป็นม้า ที่มาพร้อมกับ โซเกสึนิชิกิ ก็ ถ้าให้ผมพูดตรงๆนะ ผมว่าผมจะข้ามตู้เนื้อเรื่องอ่ะคือผมไม่ได้สนใจ2ตัวละครเนี้ย คุณอาชิดะถามว่าสนใจไหมผมสนใจแค่หุ่นนะแต่เดี๋ยวดู skill ก่อนแล้วกันยังไงก็อยู่กลุ่มอิซาโยอยู่แล้วก็อาจจะมีบทบาทใน challenge แหละ แล้วตัวคุณอาชิดะมันเป็นม้าใช่ไหมใครที่ได้สุ่มตู้ก่อนหน้าเนี้ย ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นเจเรเมียขายน้ำส้ม หรือว่าหนูเมคาเฟ่ หรืออะไรก็ตามที่เป็นม้าเทพๆอะนะ ก็ยังต้องคิดแล้วคิดอีกว่าจะสุ่มหาทำไมวะตัวตามเนื้อเรื่อง <laughs> นึกออกไหม คือเราเข้าใจแหละว่าเดี๋ยวมันจะใกล้เข้าสู่ช่วง ฉลองครบรอบเกม 3.5 ปีแล้วช่วงกลางเดือนเนี้ยกลางเดือนพฤศจิกานะครับเดี๋ยวต้องมาดูตารางเดือนพฤศจิกานะว่ามันจะมาช่วงไหนนะครับก็น่าจะ มาให้รู้ตอนสิ้นเดือนนี้แหละวันที่31ตุลาเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึง นะ แล้วก็มีตู้ดักเพิ่มเติมคือตู้ดักเนื้อเรื่อง ที่เราสามารถเลือกตัวละครในตู้ได้ว่าเราจะเล็งตัวไหน เพิ่ม pick up ในตัว จากปกติ 0. เท่าไหร่ไม่รู้ กลายเป็น 0.99 ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าพี่ ไอ้ตู้ตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีอะไรดีขนาดนั้น ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นแหละ จนกระทั่งในตู้อ่ะมันบอกว่าอ๋อ ครั้งนี้เนี่ยเรามีการเพิ่มดีเซลขุนนาง แล้วก็มีคารี่ดีเซล ที่ขับมาดารา แต่ว่าคารี่ในครั้งนี้เนี่ยมีแค่ชิปนะ เพราะว่ามาดารามันเป็นหุ่นกิว ก็ไปแลกเพิ่มเติมเอา ส่วนดีเซลขุนนางก็มีแค่ชิป เพราะว่าเพนดูล่าเป็นหุ่นแจก ก็ต้องไปเล่นเนื้อเรื่อง อีกทีนึง แต่ตู้เนี้ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณอยากได้เพนดูลัมเพิ่มเติมเพนดูลัมอีกเครื่องหนึ่ง คุณสุ่มให้ได้ประมาณ50โล แล้วเอาจำนวนโลไปแลกเพื่อเอาเป็นหุ่นเพนดูลัมเพิ่มอีกตัวหนึ่งได้ สำหรับคนที่อยากได้เพนดูลัมเพิ่มมาอีกเครื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะ ในตู้เนี้ยถ้าถามว่าผมอยากได้อะไรสมมุตินะ เป็นตู้ดักแล้วทันทีอ่ะ ผมอยากได้ ดีเซลขุนนางมั้งเพราะว่ามันเป็นตัวที่เท่ที่สุดใน R2 และ แล้วถามว่ามันจะเก่งในอนาคตไหม มันเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจำกัดกลุ่มนะเพราะว่า มันตีแรงเฉพาะบิทเนีย แล้วผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นนีโอบริทาเนียมันจะตีแรงขึ้นไหม เพราะว่ามันก็เป็นบริทาเนียเหมือนกันนะแต่เป็นแค่กลุ่มบริทาเนียกลุ่มใหม่ ก็ต้องรอทดสอบอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอทดสอบใน ID ลองก็ได้ID ลองผมก็มีไง ผมเลยมองว่าดีเซลมีก็ไม่มีก็ได้ <laughs> ในตอนนี้นะ รอลุ้นตู้ครบรอบเกมดีกว่าว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้เราเล่น อีก เพราะว่าทุกปีที่ผ่านมาที่มันฉลองครบรอบไม่ว่า 2.5 ปี 3 ปีอะไรเนี่ย ก็ทำเซอร์ไพรส์เอาหนักมากอยู่แล้วนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ว่า ถ้าเป็นเนื้อเรื่องนะ ก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราเล่น มีด่าน battle ให้เราเล่น แล้วมีภารกิจจำกัดเวลาให้เราเล่น stamina เพียงครึ่งเดียวนะครับ ตู้ pick up กาชา เป็น double pick up นะฮะ ตามเนื้อเรื่อง ซึ่ง ก็ในช่วงที่ตู้มันเพิ่ม rate อยู่อ่ะ ก็มีโอกาสได้2ตัวละครนี้ แต่ก็มีโอกาสหลุด rate นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้อยากสุ่มตู้นี้สักเท่าไหร่อะนะ ก็ข้ามตู้ได้เลยนะฮะ เพราะว่าพอหมดช่วงแล้วอ่ะ มันจะเข้าตู้ถาวรนะฮะ 2ตัวละครนี้ แล้วก็มีตู้ดักที่เป็นตู้เพิ่ม rate pick up ที่ว่าเราจะเล็งตัวละครตัวใดตัวหนึ่งในตู้อะนะ ซึ่งในตู้เนี้ยมันมีทั้งคารี่ดีเซล แล้วก็ตัวมาริโอ มายะในชุดขุนนาง ผู้ล้างแค้น ซึ่งเป็นไฮไลท์ชุดหลักและที่มันเท่ที่สุดในเกมอะนะ ถ้าไม่นับตัวละครหลังจากนี้ในอนาคตนะ ว่ามันจะมีชุดเท่กว่านี้อีก ก็เอาเป็นว่า ในคลิปในครั้งนี้เนี่ย ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ตอน patch มานะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ